ครับ สวัสดีครับ ผมธราธรนะครับ วันนี้มากับมีดพับ Jeep นะครับผม เป็นสำเนาจีน Copy from China นะครับ ผลิตที่จีนนะครับ Jeep มีโลโก้นะครับ เป็นลายล็อกหรือ liner lock นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็กดลงมาเก็บมือเดียวได้นะครับ ก็ดีดนะครับ ดีดก็สะบัดนิดนึง จะออกไปเสียงแข็งแรงนะครับผม ตัวเรือนเป็น น่าจะเป็นพวกเหล็กนะครับ แล้วก็ทำสีสวยงามนะครับผม สีจี๊ดจ๊าดมากเลยนะครับ โอเค มาลองดูคมกันดูนะครับ อันนี้ร้านมาถูกับหนังหรือสะบัดกับหนังเพิ่มให้นะครับ มันฝืดไปนิดนึง เริ่มเลยนะครับ คมกริบเลยนะครับผม โอเค ก็เก็บมือเดียวได้นะครับ ก็กดมาลงมาใกล้ๆหน่อย แล้วก็โลดนะครับ ดีดต้องมันแข็งนะครับผม ดีดก็ดีดแรงนิดนึง สะบัดไปด้วยนะครับ จะค่อนข้างจะแข็งหน่อยนะครับผม เก็บก็จะแข็งนะครับผม ตามสไตล์หนักนะครับผม โอเค มาดูใกล้ๆนะครับ น็อตยึดตามนี้เลยนะครับผม ลายสวยนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับ ใครชอบก็ทักมาได้นะครับ Copy from China นะครับ สำเนาจีน มีคลิปเหน็บให้นะครับด้านหลัง <coughs> ที่ตัวด้ามไม่มีโลโก้อะไรนะครับ โลโก้เขาจะอยู่ที่ใบนะครับ รุ่นอยู่ตรงนี้นะครับ DA DA 145นะครับผม อีกฝั่งหนึ่งไม่เขียนอะไรนะครับ เคลือบดำมาเพียงอย่างเดียวนะครับ คมด้านเดียวนะครับ อันนี้ก็แค่ทำเป็นอารมณ์ปลายแหลม ทำหลอกไว้แต่ไม่ได้คมนะครับ ครับผม ร้านมาถูกระหนังให้ใหม่แล้ว ตอนนี้ก็คมกริบเลยนะครับ มาตอนแรกมันจะฝืดๆสะดุดนะครับ อันนี้ไม่สะดุดนะครับ อันนี้คมกริบเลยนะครับ โอเค ก็ ใครดู คลิปนี้แล้วก็สนใจก็เดี๋ยวผมลดให้นะครับ เหลือ 650 แล้วกันนะครับ อันนี้ก็อยู่กับผมมา ปีนิดๆแล้วนะครับ ไม่มีรอยสนิมไม่มีอะไรนะครับ ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ แต่จะแข็งแล้วก็หนักหน่อยนะครับ ต้องแล้วแต่คนชอบนะครับผม ก็ถ้าถามว่าแทงก็ ไม่ลื่นนะครับ ก็จะล็อกอยู่ตรงนี้พอดีนะครับ กดปาดเฉือนถนัดอยู่นะครับ ใช้ได้อยู่นะครับ คมดีอยู่ครับ ลายล็อกก็ พอมันออกจากโคนใบปุ๊บก็จะพับลงได้เลย พับมาปุ๊บก็ต้องระวังนิดนึง พอได้จังหวะปุ๊บก็โป้งรวบ เราเอาเข้ามือนะครับ ประมาณนี้ ตอนเหน็บก็เหน็บในเหน็บนอกได้นะครับ พอดึงขึ้นมาปุ๊บเอาเข้าจังหวะมือปุ๊บก็เขี่ยสะบัดดีดอย่างนี้นะครับผม อารมณ์ประมาณนี้ นุ่มนวลให้มันได้จังหวะกรึบ ดังๆก็ ข่มคู่ต่อสู้ข่มศัตรูไปด้วยนะครับ แล้วก็ จังหวะเข้ามือก็พร้อมใช้ต่อเลย นะครับผม จังหวะก็จะช้านิดนึง นะครับ มันจะ แต่ว่าแข็งแรงดีครับ เดี๋ยวผมเก็บให้ดู ค่อนข้างจะตรงนะครับ บางท่านก็จะบอกว่ามันจะเบี้ยวๆมา หรือว่ารุ่นอื่นมันจะเบี้ยวๆไปข้างหนึ่ง ข้างใดข้างหนึ่งนะครับ แต่อันนี้ก็ถือว่าตรงดีนะครับ อยู่กลางดีนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้เลย น้ำหนักก็ใครชอบหนักๆแข็งแข็งแข็งแรงเนี่ย ตัวนี้ได้เลยนะครับ แต่ต้องดีดแรงนิดนึงแล้วก็สะบัดช่วยหน่อย ให้มันเข้าจังหวะ เดี๋ยวใช้ไปนานๆก็จะน่าจะคล่องลื่นกว่านี้ ต้องถนัดด้วยนะครับ ส่วนเรื่องโยกเนี่ยลายล็อกมันจะมีโยกๆอยู่แล้ว แต่นี่ก็ถือว่าแข็งปึ๊กเลยนะครับผม แทบจะไม่โยกเลยนะครับ ก็มีนิดหน่อยแหละครับ ตามสไตล์ของการล็อกแบบวิธีนี้ ล็อกที่โคนใบมีจุดหมุนแบบนี้นะครับผม สวยครับ สนใจยังไงทักมาแล้วกันนะครับ เอาเท่านี้ก่อนนะครับ 650 ส่งฟรีครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ